ว่าในตอตอเขาใช้ หน้าปลอมอ่ะใช้หน้าที่ไม่เห็นอ่ะคือเป็นคนที่แบบว่านิรนามอ่ะมาเจอผมอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำ ใครก็ได้ขอไอทีจะบล็อกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกกันได้เลยครับ คือ อ๋อ ไลฟ์จาก iPhone สิบเจ็ดน้องอ้อมถามว่าไลฟ์จาก iPhone สิบเจ็ดสีส้มไหมคะ <laughs> ใช่ครับ กล้องมัน มันมันมันดูรู้เลยเหรอว่าจาก iPhone สิบเจ็ด Pro Max สีส้ม เอ่อ สาม ห้าร้อยสิบหกต่อสิบสอง ชัดมากครับชัดขึ้นขอบคุณครับ ไม่ได้ขิงครับนี่แหละเรื่องนี้แหละครับทุกคนคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า อ่ะผมพูดเลยอย่าคิดเนี่ยเอาโทรศัพท์มา อ๋อก็ชัดอยู่นะคะ อ้าวแล้วไปเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้ฟัง เดี๋ยวอ่านให้ฟังว่าเป็นคุณอ่ะคุณคิดว่าว่าใครคิดว่าใช่ไหมล่ะ ในวันที่ผมได้ iPhone สิบเจ็ด เขาก็ลง เขาในวันใบใจเย็นใบฟังนะ ทุกคนฟังนะวันที่ผมได้ iPhone สิบเจ็ด เขาก็ลงว่าชีเซิร์ฟอวยยศให้เลยจ้า โพสเพื่ออะไร เออโพสเพื่ออะไรอ่าและในวันที่น้องนุ่นได้ iPhone สิบเจ็ด คือวันต่อมา เขาโพสต์ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้ามีอยู่จริงคิคิเต็งดีใจจังสะใจจังเว้ยมันเว้ยคืออะไร เขาให้อ่ะ ก็เพราะว่าความรักความเอ็นดูความเมตตา ใช่ไหมคือผมได้เขาก็เออ สงสารเรารักเรา อยากให้เราได้ใช้ของดีๆเขาซื้อมาให้ผมอ่ะสำหรับนุ่นทับหน้า เขาซื้อให้นุ่น ก็ เป็นเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวนุ่นเขาก็อยากให้นุ่นได้ใช้ด้วย แล้วเขาอะไม่ได้ทำเพื่อ เขาเขาไม่ทับหน้าเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อจะมาหักหน้าใครหรือทำให้ใครสะใจเขาให้เพราะเขารักนุ่น เขาก็อยากให้นุ่นได้ใช้ เออแล้วมันผิดอะไรแล้วทำไมต้องลงแบบนี้เนี่ยผมไม่ชอบคนแบบนี้เลย ไม่ชอบคนแบบนี้เลยคือเนี่ยเขาให้ด้วยความเจตนาที่บริสุทธิ์กันทั้งคู่ ให้ด้วยความรักความเอ็นดูความเมตตาอยากให้คนที่เขา รักเนี่ยได้ใช้ของดีๆก็แค่นั้นแต่คนที่ไม่ได้ให้เนี่ยไปพูดว่า ไปคิดซะว่าเขาต้องให้เพราะ หักหน้าใครบางคนให้เพราะหมั่นไส้ใครบางคนคุณน่ะได้ร่วมกับเขาสักบาทไหมฮะคุณได้ร่วมกับเขาสักบาทไหม เออได้ร่วมเขาสักบาทไหมแต่ไปคิดในสิ่งที่เขาให้ ทับหน้าเขาให้เนี่ยเขาก็อยากให้นุ่นได้ใช้ของดีๆเออมันก็เป็นสิ่งดีๆเขารักนุ่นรักก็คือรักถูกต้อง แล้ว คุณไปคิดไปลงแบบเนี้ยว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าสะใจจังเว้ยเอ้าแล้วคนที่ให้หนูรู้สึกไงอ่ะเขาต้องคิดดีว่าเออเอาการที่ฉันให้ของหนูไป มันมีปัญหาหรอเอ้า แล้วผลเสียอยู่ที่ใคร เออผลเสียอยู่ที่หนูป่ะ หนูก็ไม่ได้คนที่ให้ก็รู้สึกไม่ดีเออ ใครจะอะไรก็ได้อย่ายุ่งกับทับหน้าอย่าเอาทับหน้ามาออกหน้าอย่าก็ถูกปะล่ะก็ทับหน้าเป็นคนให้ iPhone สิบเจ็ดนุ่น แล้วเขาก็ลงเลยว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า คืออะไรอ่ะ เนี่ยคือมันดูแบบ คุณแม่ง ไม่ได้ร่วมกับทับหน้าสักบาทด้วยซ้ำแต่มีสิทธิ์อะไรไปแบบเออแทนที่จะลงแบบเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักเนาะดีใจจังเลยนุนุ่นได้รับ iPhone สิบเจ็ด ทั้งคู่เลยน่ารักมากๆอะไรแบบเนี้ย แบบเนี้ยทำไมไม่ทำอ่ะ เอฟ ซี ที่ดีเขาก็ทำ แต่ เอฟ ซี แบบเนี้ยคืออะไรทำน่ารักทั้งคู่ถูกต้องครับ อ่ะทำไมถึงไม่ทำแบบนี้ ถูกไหม ทำไมถึงไม่ทำแบบนี้ล่ะใช้ชื่อนุนุ่นด้วยซ้ำ ถ้ารักจริงจะไม่ทำให้ไม่ให้ไม่ให้ใครได้รับผลกระทบถูกต้อง คือเราไม่ได้ให้ เราเป็นคน เอฟ ซี ธรรมดาเราไม่ได้ให้ นุไม่ได้ให้นุ่น ถึงเวลานุนุ่นได้รับแต่ไปโพสแซะคนที่ให้นุนุ่นมันไม่แฟร์กับคนที่ทำงาน มันไม่แฟร์กับคนที่เขาทำประโยชน์ ถูกปะ คนที่เขาทำประโยชน์อ่ะมันไม่แฟร์ถูกไหมอ่ะทุกคนนี่พูดในสิ่งที่ถูกต้อง